ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับทุกท่านที่ได้รับการอบรม เอ็ม ไอ โอ โปรแกรมสร้างสุขด้วยสติในองค์กร ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นผู้ได้รับการพัฒนาจิตแล้ว แต่ท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ท่านกลับไปยังที่ทำงานของท่าน เอาล่ะ เราลองไปดูกันค่ะ ก้าวแรกที่กลับไปทำงาน
ปะโว้ยโอ้โหสีฟ้าใส
พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง
กันแหลมมาเลย เอาเจ้ยเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนจากพระเจ้า
ผ่านไปอีกสักพัก
เฮ้ยเอาในกระแดงเอาในกระเหลืองโอ้โหมาทั้งรถไฟเลย
ผ่านไปอีกสักหน่อย
เอ้ากะปิมาแล้วทำไมมากลับมาโอ้พี่ชงพี่ฉุยมากันครบแล้วอันนี้ก็หยุดหลายป่วยอ้าวตาปลายขึ้นอีกแล้ว
ค่ะ หนังม้วนเก่าเล่าเรื่องใหม่ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม ลืมหมดแล้วสติสตังค์จะทำยังไงล่ะทีนี้ ทำเธอดำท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 ำขอแนะนำระฆังสติ Mindfulness Bell Mindfulness Bell วิธีง่ายๆ เพียงใช้เสียงระฆังเป็นเครื่องช่วยเตือนใจ ให้กลับมามีสติอยู่กับลมหายใจ อยู่ในกิจที่ทำ และที่สำคัญไม่ต้องไปหาซื้อระฆัง แล้วเสียเงินจ้างคนมาคอยตีนะคะ งานนี้ฟรี set up ได้ง่ายๆ ทั้งในสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ เพียงเท่านี้ก็จะมีเสียงระฆังสติที่ดังมาเป็นระยะระยะมาช่วยเตือนสติเราแล้วล่ะค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ หนังเรื่องใหม่สดใสกว่าเดิม เพราะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นพัฒนาจิตได้ไม่นานนั้น ก็เหมือนกับต้นกล้าที่ยังไม่เข้มแข็งพอ การติดตั้งระฆังสติจึงเป็นเครื่องมือที่ให้กลับมารู้ลมหายใจ ช่วยให้การฝึกต่อเนื่อง
ฟ้าใสโอ้ยังไงก็ไม่โกรธเลยไม่โกรธสบายใจโอ้กินข้าวก็มีสติ
เอาล่ะ จบ จบจริงๆ จบสวย happy ending เลยค่ะ
โอ้ฟ้าใสแหมสติตลอดเลยไปกับเราทุกที่โอ้ไปเที่ยวช้อปปิ้งก็มีสติโอ้สติเข้ามาอยู่กับเราได้ตลอดเลยไม่โกรธไม่โกรธ